ถ้าคุณเบื่อภูเขา หันมาชอบทะเลอย่างเราก็ได้นะคะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me.
เรากำลังพาทุกคนเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรี กลับบ้านกันนะคะ สิ้นปีแล้ว ชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเสือฮะ
ทำไมหัวหนูใหญ่มากเลยอ่ะ หัวใหญ่กว่าหัวคนอีกอ่ะ มาถึงบ้านเราก็หิวข้าวแล้วค่ะ มาทำกับข้าวบ้านๆกินกัน น้ำพริกกะปิ ปลาเค็มทอด เราก็ไม่รู้นะว่าเขาเอาวัตถุดิบมาจากไหน แต่เรารู้แต่ว่าเป็นเชฟท้องถิ่นเป็นคนทำ มันอร่อยมากเลยอ่ะ หมาที่เนี่ยน่าดุแต่ใจดีนะคะ เขาชอบกินแอปเปิลค่ะ
ขอแอปเปิ้ลให้ผมกินหน่อยฮะ ผมชอบกินแอปเปิ้ลฮะ กินแล้วผิวสวย ผมผิวสวยไหมฮะ
ผิวสวยจ้ะ สวยมาก
แม่เล่นกับไอ้เสือจนลืมผมไปแล้ว ผมว่างอนแม่แล้ว งอนจริงๆด้วย
มันนี่ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาขับรถไปที่จุดชมวิว เนินนางพญากันนะคะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.
ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินอีกที่นึงนะคะ ที่คนขึ้นมาถ่ายรูปกันเยอะเลย นานๆนุชจะกลับบ้านทีนึง ปีละ2ครั้งเห็นจะได้ ถ้าไม่โดนบ่นเยอะๆก็ไม่ค่อยกลับหรอกค่ะ ทำแต่งาน ทำงานจนลืมนึกไปว่า คนที่นี่เขาก็คิดถึงเราอยู่เหมือนกัน ช่วงที่เราเดินลง เราหันมาเห็นนักร้องท่านหนึ่ง นักร้องที่ไม่มีค่ายสังกัด มีเพียงกีตาร์แล้วก็เสียงเพลง เขาร้องแลกเงินค่ะ เป็นอาชีพที่อิสระ ขอทักทายหน่อยนะคะ น้ำทะเลสีสวยมากเลยอ่ะ หนูไม่เคยลงมาทะเลนานมากแล้วค่ะ ไปเที่ยวแต่แถวภูเขา เออ ทำไมมันสวยกันได้ขนาดนี้เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปเที่ยวตรงหัวแหลม เป็นจุดเช็คอินแล้วก็ชมวิวอีกที่หนึ่ง เป็นเจดีย์กลางน้ำค่ะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on.
ถึงแล้วค่ะ จุดชมวิวอีกที่หนึ่ง เป็นเจดีย์กลางน้ำค่ะ อยู่ตรงหัวแหลม ที่มองเห็นไกลๆนั้นก็คือเจดีย์กลางน้ำนะคะ ที่คนไปไหว้สักการะกัน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้นะคะ
กินเลยค่ะพี่หยิบขึ้นมากัดแค่หัว ระวังไอ้หมึกดำมันจะย้อย
นั่นไง โดนเจ๊กินหมึกช็อตเฉยเลย
มันไม่ดีดแล้วค่ะพี่ พี่จับแก้วเลยแล้วก็
โอ้ย ดูแล้วมันก็ไม่น่ากินเลยอะเนาะ ไหนลองกินก่อนนะคะ พอกินเข้าไปแล้วเนี่ย ก็น่าจะไม่กินอีกแล้วล่ะค่ะ นุชว่ามันไม่อร่อยอะ ไปกินหมึกย่างดีกว่าเนาะ กินเสร็จแล้วอะ ปากก็จะดำๆหน่อยนะ เพราะมันต้องซดน้ำแบบเนี้ย ไม่ไหวอะ คือเราเป็นสายหวานไง ไม่ใช่สาย hardcore
Conversation changes and I want you right back, Right back. You say that I'm hypnotic.
แม่ฮะ แม่ไปกินอะไรมาปากดำ กินหมึกช็อตได้อย่ากินแมวช็อตนะครับ ผมไม่ให้กินแมวช็อต
แต่แม่อยากลองกินแมวช็อตมากเลยอ่ะ
กินอาหารเม็ดอร่อยกว่าเยอะเลย ปากไม่ดำด้วย
จ้า คืนนี้อากาศเย็นค่ะ อุณหภูมิ 21 องศา อากาศดีไม่แพ้ภาคเหนือเลยค่ะ สูดอากาศเข้าปอดเยอะๆ แล้วค่อยขึ้นไปนอนกันเนาะ
อันนั้นนี่ต้องดูดฝุ่นแบบนี้ครับมาดูดแบบนี้ครับ
แม่ชอบแกล้งผมจังเลยอ่ะ ไม่ดูดผมเข้าไปในเครื่องเลยล่ะ
ก็ขนหนูมันร่วง มันต้องดูดแบบนี้ครับ ไปนอนได้แล้ว
กู๊ดไนท์ครับทุกๆคน
หนูจะพาเข้าไปบ้านสวนนะคะ ที่มีสวนทุเรียนค่ะ ก็อยากจะบอกว่าอากาศที่นี่นะคะ ช่วงเย็นๆหรือช่วงเช้านี่อากาศจะดีมากเลย มองเห็นเขาเลยค่ะ ช่วงพระอาทิตย์ตกดินยิ่งสวย ทุเรียนที่นี่ก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วค่ะ ได้ผลผลิตและปีที่แล้ว เห็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยดอกเต็มเลยนะคะ ปีที่แล้วตัดลูกได้แล้วค่ะ ปีนี้คงจะได้หลายตันอยู่ ไปค่ะ ออกจากสวนไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงกัน ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงขึ้นชื่อในจังหวัดจันทบุรีนะคะ แต่เราจะทำกินกันเอง เพราะเรานักเลงพอค่ะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back.
น่ากินละสิเหมือนในร้านเลย อย่างนี้ต้องสองชามเบิ้ลค่ะ
You like that.
อิ่มแล้วย่านุชก็หาเรื่องแจกตังเด็กดีกว่า หลานย่านุชสายแดนเต้นแรง รับเงินปีใหม่นี่ไงคะท่าไหว้เป็นไงล่ะ เอาเขาใจดีจะแถมให้ด้วย ดูซิท่าแถมเป็นยังไง เอาเฮ้ย
Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving on.
พาไปชมพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ ตามมาเลยจ้า
Can't tell if I love you right back, but you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every
สายแคมป์เข้ามากางเต็นท์กันเต็มเลยค่ะ เพื่อจะรอเขาดาวคืนนี้ น้ำทะเลที่ชายหาดคุ้งวิมานนี่ใสมากๆเลยค่ะ ถ้าใครได้มาแล้วจะต้องติดใจแน่นอน ตรงนี้เป็นที่ถ่ายละครหลายเรื่องเลยค่ะ พระอาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลย วันนี้อากาศเย็นค่ะ เหนื่อยที่สุดก็คือการทำตัวให้เข้มแข็ง ทั้งๆที่ตัวเองก็รู้ว่าตัวเองจะไม่ไหว เที่ยงคืนคืนนี้ เขาจะเคาน์ดาวน์กัน ก็จะผ่านไปอีกปีหนึ่ง ปีนี้เป็นปีกระต่ายค่ะ เป็นปีของนุชเลย นุชก็เกิดปีกระต่ายเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเคาน์ดาวน์กันที่ร้านเดอะโวยนะคะ เป็นร้านพี่ชายนุชเองค่ะ อยู่แถวมหาราช จังหวัดจันทบุรีนะคะ ใครผ่านมาก็แวะมาได้นะคะ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะ ก้าวเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2566 นะคะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุข